ท่านผู้ฟังคงจะสังเกตได้นะครับว่า ผู้ที่มีเส้น กากบาทกลางฝ่ามือนั้น มีความคิด สร้างสรรค์ที่แปลกใหม่ไม่เหมือนกับใครนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนั้น ปฏิเสธไม่ได้ไม่ได้เลยนะครับว่าคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ไม่ว่าจะไปทำอะไร องค์กรไหนๆก็ต้องการ คนที่มีความคิดสร้างสรรค์กันทั้งนั้นนะครับ สาเหตุที่ ผู้ที่มีเส้นกากบาท กลางฝ่ามือนั้นเป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์ ก็เป็นเพราะ ความที่ เป็นผู้ที่ชอบการเดินทางชอบค้นคว้า ทดลอง มีงานอดิเรกแปลกๆใหม่ๆการพบปะผู้คนมากมายและรักการเรียนรู้นั่นเองนะครับ บุคคลที่มีคุณค่าในสังคมนั้น ก็คือคนที่มีความคิด มีความแปลกใหม่คิดค้นสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ คนที่มีความคิดสร้างสรรค์นั้นจะเป็นที่ปรึกษาได้อย่างดีเยี่ยมครับ ยิ่งในยุคปัจจุบันนั้น มีการแข่งขันที่สูงในทุกวงการ ความคิดสร้างสรรค์ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากทีเดียว ซึ่ง ลักษณะ ของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นผู้ที่มีสมาธิจิตดี มีพลังงานในการทำงานอย่างเหลือเฟือ มีอย่างคงที่และสม่ำเสมอ ในขณะที่คนทั่วไปบางทีจะเหนื่อยล้าอ่อนแรงในขณะที่ทำงานไประยะหนึ่งนะครับ นั่นเป็นเพราะเขารู้จักสงวนพลังงานไว้ใช้ในสิ่งที่จำเป็น และมีการพักผ่อนที่เต็มที่นั่นเอง คุณจะสังเกตว่าแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ชอบเล่น แต่เมื่อใดที่ได้ลงมือทำงาน เขาก็จะมีสมาธิแน่วแน่ จนไม่มีใครมาเบี่ยงเบนความสนใจได้ อีกทั้งประกอบด้วยความเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ และมีระเบียบวินัยในตนเองสูง เรียกว่ามุ่งมั่นทำงานอย่างเต็มที่ครับ ซึ่งสิ่งนี้เองจะเป็นจุดเด่นของเขา แต่ในการทำงานนั้นท่านจะสังเกตว่าผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ไม่ได้ทำงานอย่างหน้านิ่วคิ้วขมวด หรืออย่างเคร่งเครียดนะครับ แต่เขาจะทำงานอย่างผ่อนคลาย โดยที่มีสมาธิจิตที่ดีนั่นเอง เขาจะมีความคิดรวบยอดในเชิงสังเคราะห์ และกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นในมุมมองของตนเองครับ ในขณะเดียวกัน เขามีความเข้าอกเข้าใจของคนอื่น มีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีมารยาทและรู้จักกาลเทศะเป็นอย่างดีครับ การที่เขามีบุคลิกที่ค่อนข้างโดดเด่น มีความเก็บตัวแต่ในขณะเดียวกันก็พร้อมที่จะพบปะกับคนใหม่ๆ ซึ่งเป็นสองบุคลิกที่ค่อนข้างแตกต่างกันแต่ก็ลงตัวกันในคนคนเดียวกันนะครับ เขาชอบที่จะสังเกตผู้คนและสิ่งรอบตัว ในขณะเดียวกัน บางทีก็ชอบอยู่เงียบๆเพื่อสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆครับ เขาเป็นคนที่มีความช่างฝันมีจินตนาการ แต่ก็ไม่ละทิ้งในเรื่องของความเป็นจริง เปรียบเสมือนกับคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ หรือเป็นศิลปินที่ลงตัวในคนคนเดียวกันนั่นเองนะครับ คือมีความคิดที่แตกต่างสร้างสรรค์และแหวกแนว แต่ก็มีความเป็นเหตุเป็นผลอยู่ค่อนข้างสูงนั่นเอง ดังนั้นหากองค์กรใดที่มีผู้ที่มีเส้นกากบาทกากบาทกลางฝ่ามือทำงานท่านก็จะได้รับผลงานใหม่ๆ ความสร้างสรรค์ใหม่ๆ รวมรวมทั้งการเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบที่สูง ท่านจึงสามารถมั่นใจในผลงานได้นั่นเองครับ